เมื่อจอมมารร้ายมังกรทมิฬวางแผนทำลายล้างโลกด้วยพลังจอกศักดิ์สิทธิ์เหล่าทวยเทพและวีรบุรุษแห่งสามก๊กร่วมผนึกกำลังต่อสู้จนสามารถทำลายจอกศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จแต่ทว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นกลับแตกกระจายออกเป็นชิ้นๆทะลุข้ามผ่านมิติแห่งกาลเวลามายังโลกปัจจุบันผู้ที่ใฝ่อำนาจต่างถูกครอบงำจากพลังที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนเกิดความโกลาหลทุกหย่อมหญ้าแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อความสิ้นหวังได้นำพาไปสู่รอยแยกแห่งมิติช่องว่างแห่งเวลาได้ถูกเปิดออกพร้อมกับนำพาเหล่ากองทัพเทพและวีรบุรุษแห่งสามก๊กมาร่วมกันยุติภัยพิบัติในครั้งนี้ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะสำหรับคลิปนี้นะครับฉันก็จะมาพูดถึงเกมที่จะเปิดใหม่เร็วๆนี้นั่นก็คือเกม King of Dragon หรือศึกสามก๊กจอมราชันมังกรนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมมือถือ 3D แนว Turnbase วางกลยุทธ์ที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้จัดทีมเหล่าฮีโร่ในตำนานสามก๊กต่อสู้กับจอมมารมังกรทมิฬเพื่อช่วงชิงพลังของจอกศักดิ์สิทธิ์และปกป้องโลกให้พ้นภัยภายในเกมนี้นะครับจะมีตัวละครจากสามก๊กให้ผู้เล่นได้สะสมมากกว่า 300 ตัวละครด้วยกันโดยแต่ละตัวละครนะครับจะมีสายอาชีพธาตุและ skill ต่อสู้แบบเฉพาะตัวเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ทดลองจัดทีมฮีโร่เพื่อประสาน skill สร้างกลยุทธ์ได้หลากหลายแบบเลยทีเดียว นอกจากโหมดเนื้อเรื่องที่เล่าเรื่องด้วย cutscene แบบแอนิเมชัน 3D แล้วนะครับยังมีโหมดการเล่นอีกมากมายอาทิเช่น dungeon รายวันค้นหาวัตถุดิบอัปเกรด dungeon elite ด่านสุดโหดท้าทายขุนพลสุดแกร่ง dungeon กิจกรรมรับไอเทมพิเศษจากกิจกรรมจำกัดเวลาโหมด PVP ท้าดวลชิงอันดับกับผู้เล่นทั่วโลก Siege War สงครามชิงปราสาทตระกูล Tower of Agony ไต่หอคอยเพื่อรับรางวัลในแต่ละชั้นนั่นเองนะครับสำหรับเกม King of Dragon ศึกสามก๊กจอมราชันมังกรจะเปิดให้บริการในวันที่ 24 เมษายน เวลาบ่ายโมง 14 นาทีนะครับในระหว่างที่เรารอเกมนี้เปิดนะครับก็อย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับเมื่อกดมาที่ลิงก์ลงทะเบียนแล้วนะครับมันก็จะเข้าสู่หน้านี้นั่นเองเนาะแล้วเราก็กดที่ลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีให้ล็อกอินด้วย Facebook กับ Google นะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเขาก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นด้วยนะก็คือตีมังกรตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เลือดมังกรมันเหลือ 0% นะครับหมายความว่าเราจะได้รับของรางวัลตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าแจกเยอะมากมายเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพชรนะครับมีตั๋วสุ่มกาชาให้เราด้วยนะในหน้าลงทะเบียนนี้นะครับมันก็จะมีตัวละครให้เราได้ดูด้วยนะ นะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แล้วแต่ละตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะดู Play Skill Preview ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เกมศึกสามก๊กจอมราชันมังกรจะเปิดนะครับฉันก็มีคลิปวิดีโอ gameplay สั้นๆให้พวกนายดูด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะว่าระบบการต่อสู้นะครับจะเป็นยังไงนะ
行ってみるか。ほいや。
あんなやつにもうダメ。
いや、多少の痛みは我慢してくださいね。
タヌキの底力を見せて。
これこれ、どけ。
もう無理。
なんだくそ。
もう無理。
いや、はっ。俺も行くぞ。
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอ gameplay ไปคิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันที่ 24 เมษายนนี้นะครับเรามาลองไปด้วยกันเนาะเกมเปิดเมื่อไหร่ฉันก็ไลฟ์ตอนนั้นละจ้ะก็มาเจอกันได้ในไลฟ์เนาะเกมนี้บอกได้คำเดียวว่าสาวกสามก๊กไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไป ละ